ไปดูเหตุการณ์นะครับคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์นะครับก็ทำทีขอดูซื้อทองคำครับแล้วก็นำมาสวมคอก่อนที่จะวิ่งออกจากร้านทองไปโดยลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยนะครับก็วิ่งตามไปยื้อยุดฉุดกระชากจนได้รับบาดเจ็บมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านที่สามารถจับภาพนี้ไว้ได้ครับ ภาพจากภายในร้านทองกลางเมืองชลบุรีนะครับกลางวันแสกๆแบบนี้เห็นชายคนหนึ่งครับเดินเข้ามาในร้านทองห้างทองแสงเจริญ หลังจากนั้นครับลักษณะเนี่ยการแต่งกายสวมกางเกงกีฬาสีดำมีลายขาวใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำสวมรองเท้าหูหนีบครับเดินเข้ามาในร้านนั่งตรงโต๊ะมุมของร้านโดยไม่มีลูกค้าคนอื่นหลังจากนั้นนะครับได้ทำทีขอซื้อทองคำแล้วก็นำมาสวมที่คอพอฉวยจังหวะก็รีบวิ่งออกหน้าประตูร้านครับโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่เห็นคนร้ายวิ่งหนีไปหลังรับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ไปตรวจสอบนะฮะซึ่งเจ้าของร้านทองนั่งอยู่ด้วยอาการตกใจครับโดยทางด้านของนายวันชัยเปิดเผยครับว่าคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาปกติมานั่งที่โต๊ะแล้วก็ขอดูสร้อยคอทองคำหนักสามบาทตนก็เห็นไม่ได้ปิดหน้าหรือสวมใส่แว่นนะฮะก็เลยให้สร้อยคอทองคำหนักสามบาทให้ดูคนร้ายก็ทำทีเอาสร้อยเนี่ยสวมใส่คอหลังจากนั้นครับตนหันหน้าเผลอนิดเดียวคนร้ายฉวยโอกาสวิ่งหนีออกจากประตูไปซึ่งประตูก็เป็นระบบล็อกอัตโนมัติซึ่งก็เสียนะครับหลังจากนั้นนายวชิรวิทย์ครับอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเป็นลูกชายของตนก็วิ่งตามคนร้ายไปครับในซอยหลังวัดกำแพงและตามคนร้ายทันดึงรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Scoopy i สีเทาดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนไว้แต่ไม่อยู่ครับแล้วก็ล้มลงเจ็บที่ขาแล้วก็สะโพกลุกไม่ไหวครับคนร้ายขี่รถหนีไปพร้อมกับสร้อยคอทองคำหนักสามบาทส่วนลูกชายนะครับกู้ภัยก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
อืม